สวัสดีค่ะน้องๆปีหนึ่งทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพวกเรา คณะวิทยาการจัดการค่ะ น้องๆคงรู้กันแล้วว่าสาขาตัวเองเรียนอะไรบ้าง แล้วสาขาอื่นล่ะคะ คณะเรามีอะไรให้เรียนบ้าง ไปดูกันค่ะ
ไม่ดูได้ไหมอะ
ต้องดูนะคะ
ดูก็ได้ การเงินและการธนาคาร
เห็นได้ชัดเลยนะว่าเสื้อสุดโหดลายฟรุ้งฟริ้งของเรากำลังเป็นที่ต้องการในตลาดอย่างมาก
โอ้โห ตลาดไหนครับเฮีย วิเคราะห์การลงทุนระบบธนาคาร จัดการวางแผนทางการเงิน ธุรกิจระหว่างประเทศ เรียนรู้การค้าระหว่างประเทศ การนำเข้า การส่งออก ภาษี เจรจาธุรกิจระหว่างประเทศ
ผมยินดีจะร่วมธุรกิจกับคุณ
Oh yes การจัดการทั่วไป ควบคุมธุรกิจ วางแผนกลยุทธ์ขององค์กร และผู้ประกอบการ
น่าสนใจนะครับเนี่ย อยากทราบว่าทำเองงั้นเหรอครับ
เปล่าค่ะซื้อมา
อ้าว
การบัญชี จะทำงบการเงิน งบดุล กำไร และการขาดทุน รวมถึงบันทึกรายการบัญชี
เหลือจะเชื่อยอดสั่งซื้อเสื้อสุดโหดลายฟรุ้งฟริ้งของเรา
บ่ไหวแล้ว ไอ้คำนวณบ่ทัน การจัดการทรัพยากรมนุษย์ วางแผนอบรมพัฒนาศักยภาพ สรรหาคัดเลือกพนักงาน คำนวณเงินเดือน โบนัส และสถิติ และประโยชน์ต่างๆของพนักงาน การตลาด วางกลยุทธ์เพื่อขายสินค้า การสร้างแบรนด์ การโฆษณา วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค
เราต้องการสินค้าฟรุ้งฟริ้ง
เช่นเดียวกับวิดีโอนี้ที่เป็นการโฆษณาเหมือนกัน คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์กับงานธุรกิจ เขียนโปรแกรม วิเคราะห์ระบบ และจัดการข้อมูล พวกคุณพร้อมกันหรือเปล่าเหล่าสตาร์ทอัพหน้าใหม่ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน บริหารสต็อก วางผังคลังสินค้า จัดการกระบวนการขนส่ง การจัดเก็บสินค้า และการจัดการตั้งแต่ต้นจนปลายทาง ผมจะเป็นสตาร์ทอัพรายใหม่
ชื่อว่า
ส้มโอเอ็กซ์เพรส
โอ้โห พี่คิดได้ไง เปิดแข่งกับ Thunder Express ใช่ไหมพี่
เฮ้ย ซีรีส์กำลังดัง นิเทศศาสตร์ เน้นการผลิตสื่อทุกมิติ คิดคอนเทนต์ และผลิตสื่อทุกแพลตฟอร์ม จุดประกายความสร้างสรรค์ ลงมือทำ แล้วลุยเลย ธุรกิจ e-สปอร์ต ใช้อุปกรณ์และซอฟต์แวร์ในการจัดการแข่งขันไลฟ์สตรีมเกม จัดการแข่งขัน e-สปอร์ตทัวร์นาเมนต์
เธอเองก็เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ คณะเราเลิศใช่ไหมคะ วันนี้คณะจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับนักศึกษาใหม่จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ไปชมกันเลย